วายอย่างนี้สวย สวย
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิง ทางเราไม่สนับสนุนให้เล่นหรือทำตาม วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้น
อ๋อสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้อยู่กับผมพี่ภูมิไปเช่นเดิมนะฮะ Mahjong Ways 2นะฮะทุกคนวันนี้ มาฮะขอดูรายจ่ายก่อนว่าเปลี่ยนแปลงอะไรกันหรือเปล่านะฮะรายจ่ายยังเหมือนเดิมนะทุกคน มีคูณ1คูณ2คูณ3คูณ5 scatter 3ตัวเท่านั้นนะฮะง่ายๆไปนะฮะรายจ่าย1 2 3นะฮะ3แถวหน้านั่นเองทุกคน มาฮะต่อไปครับขอ auto ที่50หมุนนะฮะ bet ที่6เสียบบาทนะฮะทุกคนไปลุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย scatter เข้าดิลูกมามึงมาก่อนเลยมึงมาก่อนกูกำลังโม้เลยเมื่อกี้กูกำลังฝอยเลยเมื่อกี้ยังไงยังไงยังไง โอ้โหเจ็บคอเลยกู ตื่นมาตอนเช้าเจ็บคอมากทุกคนไม่รู้ว่าจะเป็นไข้หรือเป็นโควิดหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหแก้วโทรศัพท์กูก็เข้าคราวนี้เอามูลอุยปุยมูลอุยปุยยังไง300สวยรู้เรื่องกระเบื้องแตกจริงๆโอ้โหขยี้ขยี้บอกเลยว่าขยี้ดอกนี้ต้องขยี้นะฮะโอ้โห1,599นะฮะ โอเคแก้ว ยังไงยังไงโอ้โห scatter เข้าอย่างหน้าตาเฉย เฮ้ย งงแดกกันสิครับก็เลย มา50หมุนของเราจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าจะมีอะไรดีๆหรือข่าวดีๆหรือเปล่านั่นนะฮะนั่นนายที่อะไรเนี่ยมา นิ่งจิกนิ่งจิก เอาเหลืออยู่5หมุนแล้วเอา หน่อยเถอะวะ เฮ้ยโอ้โห พากูทำอะไรกันครับเนี่ยมา120วายอย่างนี้สวย สวย1,000นะฮะ1,000ก้องจ้องก้องจ้อง ก้องจ้องโอ้โหหมด เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้1,356 บาท โอเคถือว่าได้พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะฮะแต่ขอเล่นอีกนิดนึงดู ว่าจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะฟุกเข้า free spin นะฮะ จะฟุกอีกหรือเปล่านะครับ วายมาสวยสวย สวยรู้เรื่องกระเบื้องแตกครับเมื่อกี้โอ้โหมา15 บาทเด็ดเค เฮ้ย3เสียบเอ้ยวายอย่างนี้โอ้โหชอบ441โอ้411โอ้โห444เอาซะโอ้โหไปเรื่อยแล้วตอนนี้กูมั่วทั่วที่หายแล้วโอเคถอนแล้วกันนะฮะใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ